สวัสดีครับผม เนื่องในช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนของโรงเรียนเซนต์คาเบรียล อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาเติมเต็มช่วงชีวิตใหม่ๆ ในงาน Christmas Fair 2013 ของเรานั่นเองนะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมนี้ ซึ่งในงานเนี่ยจัดไปด้วยความสนุกสุดเหวี่ยง สุดลืมโลก ที่คาดไม่ถึงอีกแล้วเช่นเคย เช่นนะครับน้องมัม
อาทิเช่น การขายของของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีการขายของมากมายกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียล มีการแข่งขันมากมายต่างๆ เช่น การแข่งขันฟุตบอลบนสนามหญ้าเทียมจากฟีฟ่า ทีมสกลนครนั้นภูมิใจนักภูมิใจหนา และยังมีการประกวดวงดนตรีของเราที่โรงอาหารชั้น 2 แต่ละวงนั้นเล่นกันเก่งน่าดูเลย ใช่ไหมครับเพื่อนเกาหลี
แหมพูดได้โดนใจมากนะครับเพื่อนหม่ำดังนั้น พวกเราในฐานะนักเรียนเซนต์คาเบรียลคนหนึ่ง ขอให้ทุกท่าน ทุกท่าน ทุกท่าน เชิญชวนกันมาร่วมสนุกในงานของเรานะครับ ขอบคุณครับ แต่งานสนุกจังเลยนะครับเพื่อน